สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมา ยังไงล่ะนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ผมให้รู้จักกับสมาชิกนะผม ตัวใหม่ทุกคนนะครับ สมาชิกตัวใหม่ก็เป็นหมา พันธุ์ อย่าง อเมริกันยังไงแหละดอกๆยังเบียร์กับบ่ฮู้กันนะครับ ผมนะก็เพื่อนก็ได้ เอามาขายให้พี่น้องนะครับ ผมเบียร์ก็เลย แล้วก็ อีกประมาณเดือน2เดือนเท่าขีก็จะได้ย้ายบ้านไปอยู่ทุ่งนาแล้วนะครับก็เลยซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับเผื่อ โตก็พอดีเอาไว้เฝ้าบ้านนะคน ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับกับเจ้าตัวนี้ทุกคนนะฮะ นี่น้องก็กำลังกินเอานี้มากั้น กลัวน้องออกมานะครับให้น้องอยู่ข้างบ้านทุกคน ทางน้ำมันมากั้นไว้ กำลังกินข้าวนะครับ เบียร์ก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรทุกคน ก็กะว่าจะตั้งชื่อว่า เจ้ามังคุดนะคน เจ้ามังคุด อันนี้ตัวเมียนะทุกคน ตัวผู้ แพง <laughs> มูเพื่อนขายให้ ราคา 1,000 บาทนะครับก็เลย ซื้อซอยเอามาเลี้ยงซอย นะครับ เป็นหมา พันธุ์ อันนี้ก็จะตัวใหญ่นะอันนี้เดือน เกิดวันที่4 มีนาทุกคนนะน่าจะเดือนกว่าแล้วนะครับ แต่กินเก่งมากทุกคนตัวหนักมากเลยนะแรงเยอะมาก ขนาดตัวแค่นี้ยังแรงแบบแค่นี้เลยทุกคนนะฮะ แรงเยอะมากน้องก็กำลังกินข้าวทุกคนโอ้เบิ่งทากินกูนะ เมื่อคืนนี้ก็ ร้องทั้งคืนนะฮะ ก็มากล่อมนอนนะฮะแล้วก็นอน ประมาณ2 ชั่วโมงอีกก็ตื่นอีก ก็ร้องอีกนะก็ออกมา กล่อมนอนอีก แสดงว่าเพื่อนเบียร์เขาเลี้ยงแบบยังเลี้ยงแบบเอานอนด้วยนะก็เลยติดคนนะครับ ตอนนี้เบียร์ก็เลยฝึกให้น้องอยู่คนเดียวนะครับ โอ้กินเก่งมากเลยทุกคน อันนี้เบียร์ก็ต้มตับกับหัวใจไก่นะครับให้น้องกิน คงอร่อยมากทุกคนนะ ข้าว <laughs> ดูตัวเดี๋ยวพาดูใกล้ๆทุกคน นี่ ดูท้องโอ้โหนะ ดูเท้าเขาเท้าใหญ่มากนะ เท้าใหญ่มือเขามือไหนเร็ว มือไหนเร็ว กินหน่อย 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 กินน้ำ กินน้ำหน่อยแล้ว กินหน่อยแล้ว ดูหน้า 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 ดูหน้าน้องแล้ว หน้าน้อง อ่ะ กิน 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 โอ้ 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 โอ้ย นะ ก็ได้ให้กินข้าวเช้ากับข้าวเย็นทุกคน ตอนเย็นน่าจะซื้อปิ้งตับมาให้ ถ้ากินเบิดเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อนี่ นี่ก็ถ้วยเก่าของเจ้าดุกดิกนะ โอเค ไหนอิ่มยัง หือ ให้น้องกินข้าว เป็นหมาแรงมาก เป็นหมาที่มีแรงเยอะมากนะครับ เพื่อนบอกว่านะ มันจะเป็นหมาพันธุ์ที่เขาเอาไปลากออกกำลังกายที่เป็นลาก ลาก เนี่ยนะ โอ้โห ลากอะไร ลากอันชิ่งรถอะนะ ยางรถอะนะ นี่นะครับทุกคน มา ตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีแต่ตัวนี้แหละ จักสิโหด จักสิใจดีบ่จักพี่น้อง เดี๋ยวเบียร์จะเตรียมน้ำให้น้องกินด้วยฮะ อ่ะ ติด เอา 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 เปล่ากินหลาย นี่นะ นะ โอเคทุกคนนะฮะ ก็นี่ครับ สมาชิกใหม่ของบ้านเรานะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยเด้อนะฮะ นี่นะ เผื่อจะมี FC นะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ข้างบ้านก่อนทุกคน ให้น้องโตค่อยว่ากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ